Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.
สวัสดีครับผม บอล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราไปไหนกันครับ
ก็ หลังจากที่เขาเรียกอะไรนะกลุ่มเทรน Shy ได้แตกค่ายไปนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมา
<laughs>
ฟอร์มทีม
กู้ กู้ศักดิ์ศรีอ่ะ
เอ่อกู้ศักดิ์ศรีนะครับพอดีทนดูไม่ได้ นะครับพอดีเขาเรียกนะแฟนๆของทางช่องเฟรน Shy เนี่ยเขาขอมาเยอะนะครับเพราะว่าคิดถึงพี่เคนนะครับ รวมถึงตัวผมเองนะหลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับถ้าเกิดคนติดตามผมนะครับก็ตอนนี้เราได้รวมทีมขึ้นมาแล้วก็เหมือนเดิมถ่ายตามสไตล์ไลฟ์สไตล์วันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ก็ หลังจากที่ว่าโควิดเนาะได้ผ่านเข้ามาแล้วก็ทำให้กิจกรรมร้านค้าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมัน drop ไป นะครับทาง
อ่า ไม่ว่าจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่ร้านค้านะเกือบทั่วประเทศนะ
อ่า ใช่
เออโรงงานปิดหลายโรงงานแล้วนะ
รวมถึงบริษัทก็ปิดหลายบริษัทเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้มันก็ถือว่าเรามาแชร์แล้วกันเนาะมาแชร์ว่าทำไงถึงเราจะอยู่รอดในของยุคที่เรียกว่าเรียกว่ายุคโควิดแล้วกันนะครับมันก็เขาเรียกอะไรมีรัฐบาลนะครับก็ได้สนับสนุนโครงการนะครับหลายๆหลายๆคนหรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะทราบแล้ว
ใช่ เออ ครับผมเก้าคนละเก้าครับ
ทุยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เก้าคนละครึ่ง
<laughs>
No.
ครึ่งคนละครึ่งนั่นเองครับผม
อ่าก็คือคนละครึ่งนะครับก็คือเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้สนับสนุนนะครับเพียงใช้จ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง
เออ
นะครับ
ถือว่าโครงการนี้ก็ได้รับผลตอบเยอะมากมายเฮ้ยเดี๋ยวมึง ตัวนี้ อันนี้ขายยังไงครับ
สี่สิบครับ ครับผมครับ เขาเรียกว่าอะไร มีคนละครึ่งไหมครับ ลุง ลุงใช้ไม่เป็น อ๋อแต่ลุงก็อยากมีเหมือนกัน
ลุงอยากมีไหมครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยนะครับผม ไปบอลไปต่อ
มา ได้อะไรมาครับ
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้ลุงบอกว่า ลุงไม่มีคนละครึ่งนะแต่ลุงอยากได้นะ
ใช่หนึ่ง
เมื่อกี้ก็ไปซื้อถั่วมาอนุสาวรีย์นะครับ
ก็ปัญหาหลักๆก็เนื่องจาก เรื่องของเทคโนโลยีเนาะสมาร์ทโฟน
อ่า
คือทุกร้านเลยอยากเข้าโครงการนี้แหละแต่เราเข้าใจว่าเรื่องของ โทรศัพท์มันอาจจะไม่เอื้ออำนวย นะ ก็ทำให้แบบพลาดโอกาส แต่ก็ของถ้าเกิดของดีก็ไม่จำเป็น
อ่า
ขายได้อยู่
พอได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ต่อไปเนี่ยเรามาอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้วก็เราจะเดินตะเวนหาร้านคนละครึ่งที่มันน่ากินแล้วกันก็จะมาลองใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ
เออส่วนตัวเคยใช้ไหม
ส่วนตัวเหรอครับไม่เคยใช้เพราะว่าลงทะเบียนไม่ทัน ติดเต็มเร็วมาก
<laughs> เดี๋ยวก็มีรอบสองนะครับ
รอบสองนี่รู้สึกว่าจะ เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในช่วงท้ายกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราหาหาอะไรกินก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวเราเจอร้านที่ใช่แล้วที่มีคนละครึ่งใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมว่าผมจะไปแวะร้านไหนกันนะ
ครับ อันนี้เราก็มาอยู่ร้านเขาเรียกร้านกาแฟนี่ชื่อร้านอะไรนะพี่ พับแอนด์พาย
พับแอนด์พายนะฮะ อยู่ตรง อ่า บันไดเลื่อนอนุสาวรีย์
อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งอะไรอะฝั่งพหลโยธิน เกาะพญาไทนะครับ คือก็อย่างที่ว่านะครับ ก็คือร้านคนละครึ่งที่เข้าร่วมโครงการมันไม่ได้มีของกิน มันมีทั้งร้านเสื้อผ้าอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ
เออเยอะมาก
เยอะครับ เดี๋ยวหลบ คือเยอะเยอะมากนะครับ ก็คือมันมันมีอยู่ มันมีอยู่รอบ รอบที่เลยนะครับ คือบางร้านอาจจะไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็เลือกเอาแล้วกันว่าอยากจะใช้สิทธิ์ของร้านไหนแต่มันมีข้อจำกัดอยู่
อืม ว่า
ก็คือหนึ่งวันเนี่ยมันจะใช้ได้เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบบาทหมายความว่าจะให้ไปซื้อของที่ราคาเกินนั้นนะ ก็ไม่ได้ แต่ซื้อได้ แต่ก็ใช้ได้แค่งบเท่านั้น
เออโอ้เอ้ยจริงๆจริงๆเราเกินสมสมมติเราวันนี้เราไม่ได้ใช้อะไรเลยใช่ไหมแล้วเราเหลือเงินอยู่ในบัญชีร้อยห้าสิบ
มีงบ อ่า
แล้วเสร็จทีเนี้ยเราเราไปกินบุฟเฟ่ต์แถวบ้านกูมีบุฟเฟ่ต์นะเป็นย่างเนย
รับด้วย
เออแล้วเรารับคนละครึ่งก็คือจ่ายแค่ครึ่งเดียวถ้าไปสองคนก็คือถ้าถ้ามันเกินร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่า อ๋อ
ก็คือถ้าเกินร้อยห้าสิบเราสามารถ
จ่ายส่วนต่างไป
จ่ายจ่ายเงินส่วนต่างได้
ก็เหมือนลด
เออ
เหมือนลดไป
ลดไป
ลดไปส่วนหนึ่งนะครับ
เออถือว่าคุ้มเลย
ใช่ ก็อย่างร้านวันนี้ที่เราสั่งเนี่ยก็คือเมนู ผมสั่งเป็นชามะนาว คุณเจนสั่งอะไรไปนะ
ชาเย็น
ชาเย็นมัน มันประมาณเนี่ย ห้าสิบบาท นะครับ ประมาณห้าสิบบาทก็หมายความว่าสั่งสองแก้ว ก็ตกตกแก้วละยี่สิบห้าบาท คือมันมันถูกอ่ะ มันเหมือนเราได้ย้อนย้อนวัยเขาเรียกอะไรย้อนเวลาไปอยู่ในช่วงที่เรากินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบ
<laughs>
ช่วงข้าวแกงตอนนั้น ยี่สิบบาทสองอย่างยี่สิบห้าช่วงนั้นอ่ะ
เออ เออ
คือมันย้อนย้อนย้อนไปตอนนั้นจริงๆก็ มันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อเนาะถ้าเกิด หลายคนอาจจะทราบแล้ว
เออ
ก็สมัยก่อนมันก๋วยเตี๋ยวมันได้ชามละยี่สิบแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วแต่พอมันมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ย เนาะได้แล้ว
ได้แล้วครับผม
ครับ
คนละครึ่งครับ
ขั้นตอนเอาละคือง่ายมากเพียงแค่มีแอปพลิเคชัน
เป๋าตังครับ เป๋าตัง แล้วก็เข้าไปที่ อ่าแล้วก็ใช้สิทธิ์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กับร้านได้เลยนะครับ
เท่าไหร่ครับค่าเสียหายวันนี้
แปด แปดสิบห้าบาท แต่เราจ่ายแค่สี่สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์ไปครับผม
โคตรง่าย
เราไปนั่งกันดีกว่า
โคตรง่าย
ถือว่าโครงการนี้ก็ได้ ประหยัดตังค์ไปเกินครึ่งเลยนะ
ครึ่งครึ่ง ก็เป็นช่วยลดค่าครองชีพแต่ว่ามันมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยสำหรับคนที่จะใช้ลดหย่อนภาษีตรงนี้ไม่สามารถถ้าเกิดเข้าร่วมโครงการนี้มันไม่สามารถไปใช้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในเรื่องของช็อปดีมีคืนได้ก็ต้องเลือกเอาระหว่างจะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง หรือจะไปใช้เพื่อลดหย่อนภาษีอันนี้ต้องเลือกเอา นะครับเรื่องเศรษฐกิจสมัยนี้ก็ต้องเลือกปากท้องไว้ก่อน
ใช่
ภาษีช่างมัน แต่ถามว่าเสียไหมต้องเสียนะ
เสียนะครับ
ต้องเสียภาษีนะครับก็ปกติคือมันก็อย่างที่บอกมันมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเป็นเป็นร้าน ร้านของกินอย่างเดียวมันมีร้านแบบโทรศัพท์เสื้อผ้า
อนุสาวรีย์มีร้านโทรศัพท์ที่เข้าคนละครึ่ง
เยอะมากรวมถึงในช็อปในในห้างนะ
ในห้างก็มีใช่ไหม
ผม มีผมเห็นผมเห็นมันมีตรงที่ว่าแบบมันเป็นร้านที่เขาโซนเช่า โซนเช่าขายของทั่วไปอันนี้ ก็ร่วมโครงการคนละครึ่งเหมือนกัน นะครับแล้วแต่ แต่ส่วนคนไหนที่ไม่ได้ร่วมโครงการเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะสูงวัยแล้วก็เรื่องของ โลเทคโนโลยี อืม
อย่างกันอย่างลุงร้านขายถั่วเมื่อกี้
ใช่ใช่ ขายเหมือนเขา เขาก็อยากได้นะที่คุยกันมาเขาบอกก็อยากได้แต่ว่าไม่ ไม่มีคนทำให้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของลงทะเบียนสิทธิ์ในเรื่องของเฟสที่สอง ที่จะมานะครับประมาณห้า ห้าแสนสิทธิ์หรือห้าล้านสิทธิ์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลงทะเบียนของร้านค้านะครับคุณสมบัติจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงรายละเอียดช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะไปแนะนำเพิ่มเติม
ตอนนี้ก็ขอขอตัวไปก่อนนะครับผม
ได้
ครับผมสวัสดีครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเฟสที่สองนะครับอ่าอันนี้คือคือขึ้นโฆษณาเรียบร้อยแล้วเฟสที่สองตรงนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ทันในช่วงเฟสแรกนะครับก็คือจากปกติเดิมเนี่ยรัฐบาลครับจะช่วยอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับซึ่งคนละครึ่งหมายความว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเราจะใช้จ่ายไปประมาณ หกพัน บาทนะครับทีนี้เฟสที่สองเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมากก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยจาก สามพัน ได้ถูกอัปเกรดนะครับเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับทำให้ขยายวงเงินเป็น สามพันห้าร้อย และคนที่ใช้เฟสแรกล่ะ ก็จะได้เพิ่มด้วยอีกห้าร้อยนะครับทีนี้ปกติแล้วเนี่ยการใช้โครงการคนละครึ่งเนี่ยจะหมดเขตในเดือนในเดือนธันวาคมนี้ก็คือปีนี้นะครับแต่ ได้ถูกขยายสิทธิ์นะครับอย่างที่เขาบอกเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์เพิ่มนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับปีหกสี่จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับปีหกสี่นะครับทำให้การใช้งานเพิ่มมาอีกสามเดือนนะครับจำนวนที่แจกสิทธิ์นี่นะครับรวมประมาณห้าล้านสิทธิ์นะครับซึ่งหมายความว่ามันอาจจะเป็นห้าล้านกว่าก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังเน้นย้ำแล้วว่าเฟสสองรอบนี้นะครับจะให้ได้ทุกคนนะครับผมอ่าเหมือนเดิมเงื่อนไขสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับก็คือวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทตลอดโครงการนะครับโครงการเฟสสองนะครับผมรัฐภาครัฐช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่เราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูข้อดีของโครงการนะครับที่อนุสาวรีย์นะครับก็จะเห็นได้เลยครับว่าแต่ละร้านเนี่ยมีการเอ่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันประหยัดนะครับเป็นการลดค่าครองชีพในช่วงนี้นะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องในเรื่องของคนที่มีสิทธิ์นะครับก็คือใครบ้างนะครับที่สามารถลงทะเบียนในรอบเฟสสองได้หนึ่งนะครับต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับแน่ๆนะครับแล้วก็คือมีบัตรประชาชนอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับณที่วันลงทะเบียนนะครับแล้วก็ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับผมในการลงทะเบียนเฟสแรกมาก่อนแต่ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วนะครับในเฟสแรกแต่เผอิญนะครับในสิบสี่วันแรกนะไม่ได้รับสิทธิ์มันก็จะถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับซึ่งในเคสแบบนี้นะครับสามารถลงทะเบียนนะครับในรอบนี้ได้นะครับผมก็คือได้รับเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับก็คือจะไม่โดนตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับผมเพื่อจะได้เป็นการลดนะครับแบ่งเบาภาระนะครับในการใช้จ่ายของเรานะครับซึ่งก็ช่วยได้มากเดียวทีเดียวนะครับผมทีนี้เดี๋ยวใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องของร้านค้านะครับว่าร้านค้าเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการลงทะเบียนเพื่อขอรับเข้าโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งมันเพื่ออาจจะเป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับทำให้ร้านเราเนี่ยจากเงียบๆเนี่ยมันก็ขายสินค้าหรือว่าขายข้าวขายอะไรนะครับเป็นการกระตุ้นยอดขายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วติดต่อกับใครได้ที่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมการเข้าโครงการอย่างนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับขอสักยี่สิบไลค์นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม Subscribe สักสองทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับในการจัดทำคอนเทนต์ที่มีทั้งไร้สาระและมีสาระต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์บอลนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับรวมทั้งทีมงานเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder. Can't.